เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน กาลเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย
ประวัติโดยย่อ คุณครูทวิน มั่นเหมาะ จบการศึกษา ปริญญาตรี วิชาเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จังหวัดสุโขทัย ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนบ้านหนองส้งแย้ อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร วันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านร่มเกล้า อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2539 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านตอง อำเภอแม่จริม จังหวัดน่าน วันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านน้ำพุร้อน อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน วันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 ได้ดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนตาลชุมมิตรภาพที่ 186 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 42 ปี คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เน้นสร้างคนให้มีคุณธรรม ทำความดี
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
เทียนที่เรืองแสงส่อง คือแสงทองส่องทาง เปล่งประกายยอมละลายให้สว่าง คนหลงทางเห็นทางที่แสวง ดินเอ๋ยดินไร้ค่า ใครหนอมาเปลี่ยนแปลง ปั้นเป็นดาวสีทองส่องแสง คือน้ำแรงของครูทุกเขตคาม โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิหนักช่างสมนาม เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมพริ้วผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคน ปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ